อริสสีเกิดอยู่ในจิตของเราตลอดเวลานะทุกสมูทัยนิโรธมรรคสมูทัยกับนิโรธเกิดกระดับคนะำว่าสมูทัยมีหลายชื่อเหตุเกิดหรือนิธานาสัมภาวะเหตุเป็นแดนเกิดชาตะกะปะภาวะ เกิดหมดนะการที่ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้นของขัน <c oughs> การปรากฏขึ้นแห่งความรู้นะจิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิดนิโลธคือดับทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมดสมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่าคำว่านิโรธนิโรธ นั้นหมายถึงอะไรพระเจ้าข้าความดับความดับหมายถึงอะไรพระสถาคตบอกว่าคือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน, <c oughs> นั้นสมุทัยก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกหรือทุกท,ทุกขสัตว์ส่วนใหญ่เราชาวพุทธแม้แต่พระเองก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิดคิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์เฉยๆ <c oughs> จนเข้าใจไปถึงต่างประเทศ ฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ไม่สอนเรื่องความสุขเข้าใจผิดเนยนะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลกว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับทุกทุกในอริยสัตนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์แต่คือขันทั้งห้า คือธรรมชาติใดก็าตามที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์แก้วดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์อาตมาไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งก็ส่งคำถามขึ้นมาแก้วมันเป็นทุกข์อย่างไงครับเพราะเขาคิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์อย่างนี้นี่คือความเข้าใจผิดของคน เนี่ยนะความไม่แยบคายการไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในอริยสัจสี่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้พุทธพจนะเราจะไม่เห็นความแยบคายตรงนี้เลยนะพร <c oughs> ะาศาสดาจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียดหนังสือก็เป็นทุกข์อาคารก็เป็นทุกข์คนก็เป็นทุกข์นะสัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุกข์ นามธรรมาก็เป็นทุกข์สุขก็เป็นทุกข์เพราะสุขเดินไปสู่ความดับไม่ใช่สุขคือความทุกข์นะทุกขังคือแตกสลายเข้าใจไหมอ่า